本日は実際にですね、舞台に上がって未来への曲を歌っていただきまして、どのようなご感想でしょうか。
อืม ให้โกโคโรตอบก่อนละกัน
心さん、お先にどうぞ。
はい。今回、nunewさんと、えーご一緒できて、そして、まあ、僕としては去年に続き歌わせていただくことができて、本当に光栄な気持ちでいっぱいでしたし、ステージで歌って、なんかすごい、今年も日本語始まったんだなっていうのをすごく感じました。
ค่ะก็คือในปีนี้นะคะก็คือเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาร่วมร้องเพลงนะคะมิไรเอนะคะกับทางน้องnunewด้วยนะคะก็คือต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะคะที่โคโรซังก็คือเข้ามาร่วมจอยในอีเวนต์นี้นะคะก็มีความรู้สึกปลื้มปริ่มแล้วก็ดีใจเป็นอย่างสูงเลยนะคะก็สำหรับอีเวนต์นี้นะคะนิปปอนฮาคุนะคะก็คือเป็นอะไรที่รู้สึกดีมากเลยค่ะที่ร่วมครั้งนี้ค่ะมีความดีใจ
ครับ ครับผมก็ ดีใจมากเลยที่อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ร่วมงานกับทาง NIPPON HAKU BANGKOK ครับก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ ดีมากๆส่วนตัวผมชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วย แล้วก็ไปญี่ปุ่นบ่อยมาก ไปจัดแฟนมีตไปจัดคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็ใกล้จะไปอีกแล้วด้วยครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกไม่ไม่ใช่ครั้งแรกสินี่เป็นครั้งที่สองที่ได้เจอโกโกโร่ครับ
心さんとお会いする
ก่อนหน้านี้เราเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้ว เราเคยได้ถ่ายคอนเทนต์ร่วมกันแต่ครั้งนี้ได้ร่วมงานกันจริงจังครั้งแรกได้ร้องเพลงด้วยกัน
今回ですね、本格的な
ได้ฟังเขาร้อง ภาษาไทยแล้วเราก็ได้ให้โกโกโร่คุงสอนภาษาญี่ปุ่นเราด้วยครับ
ตอนรู้ว่าเราได้ทำงานด้วยกันตกใจไหมคะหรือแบบรู้สึกยังไงบ้าง
โหก็ แบบดีใจครับดีใจที่เหมือน เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบ เชื่อมสัมพันธ์ได้อย่างนี้ดีไหมครับเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยญี่ปุ่นครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับโคโคโร่คุงด้วยคือเก่งอ่ะเก่งมากเลยครับร้องเพลงเพราะมากๆเลย
ปรับตัวนิดหน่อยค่ะ nunewก็เก่งเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณโคโรนะคะจากการร่วมงานของกับnunewและได้แบบว่ามีมาร้องเพลงไทยด้วยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้สอนภาษาญี่ปุ่นอะไรnunewด้วยไหม
次は心さんに対してですね、あの今回ですね、一緒にあのnunewさんと歌って、その後はですね、タイ語のあの曲も歌って、日本語のあの、まあ、その教え方ですね、どうやってnunewさんが教えたのか、その感想を教えていただきたいと思います。
はい。はい。まず僕自身、そのにせんにじゅうにねんから、えー、タイでの活動を始めまして、このにねんが経つんですけども、こうしてnunewさんと、まあ、タイ語と日本語で楽曲、未来を描いていく楽曲を歌わせていただけたのは本当に嬉しかったですし、nunewさんにはあのそのレコーディングの時に一緒にここどうやるの教えてもらったり、僕が歌わない nunewさんのパートまで教えてもらったりして、本当にレコーディングから撮影からたくさん楽しみながらレコーディングしてました。
ค่ะก็คือทางโรนะคะก็ได้เข้ามาทำกิจกรรมนะคะโปรโมทในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะตอนนี้ก็คือเป็นระยะเวลา สอง ปีมาแล้วนะคะในครั้งนี้นะคะได้ร่วมร้องเพลงกับทางน้องนุนิวนะคะทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งญี่ปุ่นเนื้อร้องทั้งสองภาษานะคะก็มีความรู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะก็คือได้ร่วมร้องเพลงด้วยกันนะคะก็ในขณะที่มีการบันทึกเสียงเราก็ต่างกันนะคะบาง part ที่มันเป็นเนื้อร้องที่เขาไม่ต้องร้องค่ะอย่างทางน้องนุนิวต้องร้องเนี่ยน้องนุนิวก็ช่วยนะคะแบบว่าชี้แจงหรือว่าอธิบายให้ฟังว่าคำนี้มีความหมายว่าอย่างไรนะคะทำให้สามารถร้องร่วมกันได้อย่างราบรื่นค่ะก็มีความดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้ร่วมงาน
ครับ
มีแลกกันแบบสอนภาษาไทยภาษาญี่ปุ่น 互いにですね、タイ語、日本語のあのその教えたり、習ってもらったりしていますでしょうか。
อืม
そうですね。
วันนั้นเราสอนวันอัดวันนั้นเราผมวันที่อัดเสียงเราผมมาสอนคำว่า เก๋มาก ให้โคโคโรคุงพูดครับ
その時ですね、เก๋มาก という言葉を教えましたね。
เก่งมาก はい。
เก๋
inner ไงมากเออต้องทำท่ายังไงด้วย
そのあのポーズを見せしながらเก๋มาก
เก๋มากเออถ้ายังไงดีล่ะครับ
どんなポーズが
เก๋แบบ
いいのかな。
เก๋มาก
เออ
させて、させて。
เราต้องสู้หน่อย
เก่งมาก
เก๋เออ
เก่ง
มันจะคล้ายๆอีกคำหนึ่งไม่แก่เก๋
เก๋เก๋
เก๋เก๋
โอเค แก
เก๋คล้ายๆกันครับ
そう、ステージ終わった、降りた後に、เก่งมากって言っちゃいました。
คือเขารู้สึกว่าพอได้โชว์บนเวทีค่ะแล้วเดินลงมาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเก๋มากเลย
วันนั้นวันนั้นโคโคโรคงสอนคำว่าอะไรผมนะครับผมก็ลืม
で、あの先日、心さんから教えてもらった日本語は何ですかね。
あー、厳しいって。
อิบิชิเตะ
厳しいって
はい。
แปลว่ายาก
いや、いや、
ยากอ่ะ
難しいっていうことですね。
難しい。
แปลว่า
ใช่ค่ะ
นิวลอง
最近の。
อิบิชิเตะยากอ่ะ
เอ
ประมาณนี้ครับ
อแล้วเดี๋ยวแบบว่านิวจะมีแบบว่าไปญี่ปุ่นด้วยอยากให้ทางสอนภาษาทำอะไรเป็นพิเศษไหมอ่า
あですね、nunewさん、あの日本上映予定もあって、
ให้เอาเอาตัวรอดได้
日本へのその日本語をその時何を思ったらいいでしょうか。
โอ้ โหย
海外の日本への旅
น่าจะต้องน่าต้องถามโคโคโรคุงมากกว่าครับว่าช่วงนี้คนญี่ปุ่นที่ที่ญี่ปุ่นมีแบบคำไหนประโยคไหนที่เขาฮิตพูดกันบ้างไหม
が最近ですね、あの日本で流行ってる言葉は何でしょう。
えー、ยากมาก
ยากมาก
ยากมาก
อิบิจิเตะ
でも、あの、流行ってるとかではなくて、ありがとうとか、
อ่าก็อาจจะไม่ต้องเอาเอาเป็นคำที่แบบนิยมก็ได้ค่ะเป็นคำทั่วไปอย่างเช่นคุณนะคะอาริกาโตหรือ
好きですとか、
อืมครับ
ว่าแบบชอบ
ชอบ とかっていうのは言ってあげると
ดี ก็คือพูดคำคำกล่าวเหล่านั้นนะคะก็ทำให้คนเหล่านั้นก็เขาก็จะดีใจนะคะที่เราสามารถพูดได้ในภาษาญี่ปุ่น
嬉しい。
ありがとうございます
อ่
เอ
ใช่
า
อ และที่สำคัญก็คือ nunew เป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นด้วยเออให้ทางเราแนะนำหน่อยไหมไปถึงจะได้สั่งได้
ใช่ครับ อืม
ニューさんもですね、あの和食も大好きで、
うん。
どんな和食を
อืม
であのしたことがいいのか、おすすめの和食はありますでしょうか？
やっぱり寿司じゃないですか。
ก็น่าจะเป็นซูชิไหมคะ
ชอบไหมครับ
ซูชิชอบครับ
ชอบครับ
大好きです。
ชอบซูช
寿司は美味し
ิ มีอะไรอีกนะ ซูชิ
い。焼肉とかもさ。
อ่าพวกยากินิกุนะคะเนื้อย่างนะคะปิ้งย่าง
ยากินิคุด้วยแล้วก็ ทงคัตสึด้วย
とんかつ。うん。
ですね。
え
เยอะแยะเลย
たくさんです。
สำเนียงน้องเป็นยังไงบ้างคะสำเนียงน้องนิวเป็นยังไง
nunewの日本語の発音はいかがでしょうか？
ー、เก่งมากครับ
เก่งมากค่ะ
ありがとうございます。
สุดยอด
อยากให้ฝากชวนมา แล้วก็ฝากฟังเพลงงานด้วย
最後になりますけれども、この日本博のイベントにですね、あの、まあ、参加するような、その、あの、はい、ので、
はい。
あと、その、まあ、一緒に歌った未来への kokoro その、まあ、作品に対して、まあ、ファンの皆さんにお伝えください。
はい。はい。今回の日本博というイベントは、まあ、日本の魅力すべてが詰まったようなものになってまして、えー、日本の文化、食、観光とかアニメとか、本当にすべてを知ることができる場所だと思いますので、ぜひ皆さんにはお越しいただきたいです。
ค่ะก็คือทางโค้ชนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านเลยนะคะมาเที่ยวนะคะชมในงานนิปปอนฮากุนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะก็คือจะได้รู้จักกับเสน่ห์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมนะคะอาหารการกินการท่องเที่ยวนะคะรวมถึงแอนิเมชันของประเทศญี่ปุ่นนะคะรวมไว้หมดแล้วนะคะในอีเวนต์นี้นะคะก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
そして、แล้วก็
ก็
そして、あの今回一緒に歌わせていただいた未来を描いてという楽曲も、本当にタイと日本をつなぐ、えー、本当に夢に向かってという思いが描かれた内容になっていますので、これからもそういった思いを乗せて歌わせていただいたので、ぜひ、
ก็ในส่วนของผลงานเพลงนะคะมิไรเอไกเตนะคะที่ร่วมร้องกับทางน้องnunewนะคะก็อยากจะฝากให้แฟนเพลงนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะไปร่วมรับฟังด้วยกันนะคะเพราะความหมายของเพลงค่ะเป็นความหมายที่ดีมากที่จะหมายความถึงการมุ่งหวังนะคะแล้วก็การมีความฝันไปสู่อนาคตที่ดีนะคะซึ่งตัวของโรเองนะคะก็จะใช้ความคิดนะคะแล้วก็ใช้ความมุ่งหวังในการดำเนินชีวิตแล้วก็จะร้องเพลงนะคะให้ดียิ่งขึ้นนะคะเป็นความรู้สึกนะคะที่จะใช้ความหมายของเพลงใน การทำงานต่อไปในอนาคตありがとうございます
ฝากหน่อย
ありがとうございます
はい。
ครับผมสำหรับผมก็ขอฝากเอ่องาน NIPPON HAKU BANGKOK สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ งานนี้ก็เป็นงานที่เหมือนรวบรวมเอาแทบจะทุกอย่างของญี่ปุ่นเลยมาไว้ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเที่ยวเรื่องอาหาร เรื่องวัฒนธรรมบ้านเขาหรือว่าเรื่องการศึกษาการสอบทุนก็มีด้วยครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นงานที่แบบเข้าถึงง่ายมากๆ แล้วก็น่าสนใจมากๆด้วยสำหรับใครที่สายประเทศญี่ปุ่นนี่ต้องมาเลยครับบอกเลยว่าถูกใจผมด้วยเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆ แล้วก็ไปค่อนข้างบ่อยด้วย แล้วก็แบบชื่นชอบอาหารแล้วก็การ์ตูนที่ญี่ปุ่นมากๆเลยครับ ใช่ครับ ยังไงก็ฝากงาน NIPPON HAKU BANGKOK สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเพลงวาดฝันเวอร์ชันที่nunewได้ร้องร่วมกับ KOKORO ด้วยนะครับ ก็เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆ แล้วก็เป็นการร้องผสมผสานระหว่างภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นครับใช่มีสลับกันร้องด้วย แล้วก็เมโลดี้เพราะมากๆ ขอฝากให้ไปฟังด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ไหมครับ
ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ครับ
อยากพูด
あの
ลืมลืมไปหนึ่งเรื่องนะคะ
あの魅力って言ったんですけど、音楽ももちろんステージありますし、まあ、本日に関してはnunewさんのステージもありますし、僕のステージもありますし、本当に音楽を通して、ライブエンターテインメントを通して、えー、僕たち自身もタイと日本の架け橋になるように、これから頑張っていきたいと思います。
ก็คืออยากจะฝากนะคะความรู้สึกความประทับใจนะคะที่มีต่อการร่วมร้องเพลงนะคะกับทางน้องนิวนะคะในครั้งนี้นะคะแล้วก็การเข้ามาร่วมงานนะคะ NIPPON HAKU BANGKOK ปี สองพันยี่สิบสี่ครั้งนี้นะคะเพราะว่ามีความประทับใจนะคะแล้วก็อยากจะคือฝากนะคะว่าเราก็คือจะพยายามนะคะนำเสนอความบันเทิงนะคะให้กับทางแฟนทุกท่านต่อไปนะคะแล้วก็เขานะคะทางเขาเองเนี่ยก็คือจะถือตัวเองว่าเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะให้มีความสัมพันธ์ที่ดีไปค่ะก็ฝากทุกคนด้วย
ค่ะ
ありがとうございます。
ค่ะถ่ายรูปนะคะ
ครับ